จากบิณฑบาตในเมื่อเวลาปัสสิมพัดแล้วจึงเข้าไปสู่สำนักพระเจ้าถึงที่สัพพัญญูสถิตอยู่แล้วถวายนมัสการแล้วก็นั่งลงที่ควรแก่ตนกันนาแล้วไหว้สาว่าพันเตข้าแด่สัพพัญญูพระเจ้าถ้วยกรรมที่ได้ผู้จาภาสไลกับโอ กหบดีเจ้าหาที่ข้ามาเสียงจูภาการพระเจ้าจึงกล่าวว่าเดียแล้วภิกขุว่าอุวากหบดีเจ้าหาที่ข้าเมื่อสำแดงโดยจอบ ก็ควรสำแดงตามนั้นโดการลาภิกขุโอกาหบดีเจ้าหาที่คำประกอบด้วยอภูตธรรม8ประการเหล่านี้เราพระ ตถาคตาจึงยกยอและอันหนึ่งหมู่ตานตั้งลายจุงจะลงจำไว้ยังโอกาบดีเจ้าหาที่คำไว้ว่าประกอบด้วยอภูตธรรมอันปุณดีอันสจาร8ประการเหล่านี้ดังนี้และความในอุกาสูตรก็ทวนซองก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้ลำดับทานแต่นี้จังสำแดงยังหัตถกสูตรนะ สืบไปไปนาว่าในสมัยยากาลคำหนึ่งพระเจ้าเสด็จสถิตสำราญอยู่ในอากา ละวาเจดีเขตเมืองอาละเว ลำดับนั้นพระบุญไทยเจ้าจึงเรียกมายังภิกษุตั้งหลายว่าพิงคาเวดุลาภิกขุตั้งหลายพวกท่านจุงตะลงจำไว้ยังอาลาวากาลาจานากุมารเจอหัตถากาไว้ว่าเป็นผู้ที่ประกอบไปโดยอภูตธรรมันปุณดีอันสัจจันเจตประการอันว่าภูตธรรมตั้งเจนประการอันเป็นสันใดดูกาลาภิกขุตั้งหลายอาลาวากาลาจากุมารเจอหัตถา หัตถากา เป็นผู้มีศรัทธามีศีลหิริมีโอตตัปปะเป็นผู้สูตรนะเป็นผู้บริจาคเป็นผู้มีปัญญาโดยท่านทั้งหลายจงจำยังอา ลาวากากุมานัตถากาไว้ว่าเป็นผู้ประกอบไปโดยอภูตธรรมปุณที่อัศจรรย์เจ็ดประการเหล่านี้ แล้วพระเจ้าผู้เป็นนาสุกาตาปรมศาสดากันว่าตัดสำแดงยังภาสิทธิ์อันนี้แล้วก็เสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่วิหารก็มีวันนั้นตาตาในกาละนั้นยังมีเจ้าภิกขุตนหนึ่งก็คล้องผ้าอันตราวาโสก็ถือเอาบาตรจีวรแห่งตนเข้าไปสู่ในเรือนแห่งอะลาวากะลาจากุมารเจอหัตถังกาแล้วก็จิงนั่งลงบนอาสนะที่เขาหากปูวาดไว้ถวายอาลาวากะยังเข้าไปสู่ภิกขุตนนั้นไว้แล้วจึงนั่งอยู่ที่ควรแก่ตนภิกขุได้กล่าวกับอาลาวากะลาจากุมารว่าอาวุโสพระพุทธเจ้าได้พญากาลนะท่านว่าท่านเป็นผู้ประกอบโดยอภุตธรรมเจ็ดประการคือเป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีฤทธิโอตตัปปะเป็นพระหูสูตรเป็นผู้มีจักระเป็นผู้มีปัญญาพระพุทธเจ้าได้ พญากาลนาตานเป็นผู้ประกอบโดยอภุตธรรมอันนาอัศจรรย์เจ็ดประการดังกล่าวมานี้อลาวกะกุมารได้ถามว่าข้าแด่ท่านผู้เจริญในสันธานที่พระเจ้าได้ตะลงพญากาลนานั้นบ่มีในคาฤหัสถ์คนใด นุ่งผ้าขาวผู้เดียว ผู้ตัวจะเลือภิกขุกาวาวุโส ในสันธานที่นั้นบ่มีคฤหัสถ์คนใดนุ่งผ้าขาวผัว อยู่ตัวเอปะและอาทาวากาลาจากุมารได้กล่าวว่าข้าแด่ท่านผู้เจริญดีแล้วบ่มีข้าเลอหัดคนใดนุ่งผ้าขาวผู้อยู่ในสันธานที่ตะลงพญากาลนานั้นลำดำท่านแต่นั้นปีโกตนนั้นลำเอาเข้าบิณฑบาตในนิเวศแห่งอาลาวากาลาจากุมารแล้วก็ลุกหลีกไปเวลา ไปปุณพัฒนาตาเปียปิกจากบิณฑบาตแล้วก็เข้าไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าถวายอภิวาทพระพุทธเจ้าแล้วจึงนั่งอยู่ที่ควรแก่ตนแล้วก็กราบทูลสารว่าพันเตภะคะวาข้าแด่พระพุทธเจ้าตามเนื้อความดังที่ใด สันตนาภาสไลกับโดยอาละวากาลาจากุมารจูปาการที่นั้นพระเจ้าจึงตันว่า ถูกแล้วภิกขุอาลวากาลาจากุมารนั้นเป็นนากุลบุตรที่มีความผาถนาน้อยบ่ผาถนากุศลธรรมในตนที่มีอยู่กำตังบ่พาทนากุศลธรรมเต้ามีอยู่นาผู้อื่นโลทาสันนันตานจงจำยังอาลาวกาลาจากุมารเนหัตถกาไว้ว่าเป็นผู้ประกอบไปโดยอภุตธรรมนาอัศจรรย์เจนประการมีความเป็นผู้มีศรัทธาเป็นต้นนาพอพาความที่แห่งอาตานเป็นผู้มีความผาถนาน้อยดังนี้ในสมัยยะหนึ่งบุริเจ้าสเทสถิสำราญอยู่ในอักกะละวาเจดีเขตเมืองอาเว อาละวีในกาละนั้นอา ละวากาลาจากุมารเมียปปาจากา สกาปามาน500คนแวดล้อมแล้วจึงเข้าไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าถวายอภิวาทวันตาพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งอยู่ที่ควรแก่ตนแล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสกล่าวแก่อาละวากะลาจากุมารเหหัตถกาวาดูกาลาตกาปาลิสัตของตานมีมากหลายก็ตานสังฆา บริษัทนาเป็นอันมากอย่างนี้ได้สันใดอาลาวากะลาจากุมารขาบใส่ไว้สาวคาเดสปัญโย พระพุทธเจ้าผู้ข้าได้สำแดงยังสังฆวัตถุสี่ประการเหล่านั้นคือผู้ข้า โลบุคคลผู้ใดโดยการเหือบุคคลผู้นี้โดยควรสังกหะโดยวาจาอันอ่อนหวานผู้ข้าก็สังกะปุกลาผู้นั้นโดยวาจาอันอ่อนหวานปุกลานี้เล่าควรสังกะโดยการปฏิบัติสิ่งนี้เป็นพโยจนาผู้ข้าก็สังกาปุกลาผู้นั้นโดยการปฏิบัติสิ่งนี้เป็นพโยจนาปุกลาผู้นี้ควรสังกาโดยการวางตัวเสมอผู้ข้าก็สังกาบุคคลนั้นโดยการวางตัวเสมอข้าแด่พระพุทธเจ้าในขกล ของผู้มีผู้ข้าอยู่เป็นเหตุให้คนยากจนขัดสนเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนนะ ในเมื่อเขาว่าบ่อาจนาปั๊มเป่งใดพาผู้ใดเจ้าจิงตันว่าดีและดีและหัตตังกาพอปุกลาผู้ใดใครอื่นก็ตามที่จังสังกาบริษัทใหญ่ไว้ใดในอตีตกาลาอนาคตกาลาปัจจุบันกาลก็ล้วนแต่สังกาไว้โดยสังกา วัตถุสี่ประการฝูงนี้และลำดับนั้นหันทางกาวลาวากาลาจากุมารในเมื่อพระเจ้าได้สำแดงธรรมิกถาโพธนาชี้แจงจวนเนออาหารอาหารละเลิงแล้วก็ได้ลุกจากที่นั่งแห่งตนถวายอภิวาทพระเจ้าแล้วก็กล่าวยังปาทักษิณก็หลีกไปก็มีในกาลเวลาที่อาลาวากากุมารหลีกไปบ่เมินนานเต้าใดพระพุทธเจ้าจึงเรียกยังภิกขุ ตั้งหลายมาว่าภิกขเวโดกาลาภิกขุตั้งหลายพวกต้านจุงจำมายังอะลาวากาลาจะกุมารเหอหัตถิกานี้ไว้ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยอภุตธรรมเจเป็นเดีย อัศจรรย์แปดประการเกิดเป็นผู้มีเจ็ดประการเป็นผู้มีศรัทธามีศีลหิริโอตตัปปะเป็นพาหุสูตรมีจาคะมีปัญญามีความผาถนาน้อยภิกขุตั้งหลายพวกท่านจงจำอาลาวากจากกุมารว่าเป็นภูมิประกอบด้วยอภุตธรรมอานา นาอัศจรรย์เจ็ดประการเหล่านี้แลเนื้อความแห่งหัตถิ กาสูตรก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้ลำดับทันแต่นี้จังสำแดงธรรมเทศนาความในมหา นามสูตรว่ายังมีสมัยยากาละคำหนึ่งพระเจ้าเสด็จสันติสำราญอยู่ที่นิโคธาราม เขตเมืองกัมปิลาวัตถุ แขวงจานบนในกาลนั้นสากยลาชมีนามว่า มหานามะเสด็จเข้าไปสู่สำนักแห่งพระพุทธเจ้าถวายอภิวาทวันตาแล้วก็นั่งอยู่ที่สมควรแห่งตนแล้วจึงได้กล่าวทูลไหว้สาพระพุทธเจ้าว่าข้าแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปุกขลาผู้มีชื่อว่าอุบาสกโดยเหตุนาติปากี่ประการนั้นจาตินาพระเจ้าจึงกล่าวว่าดูกาลามหานามะโดย เหตุที่ปุกขละมากุดลำเปิงถึงพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่เปิงเพียงแต่เต้านี้ก็เป็นอุบาสกได้แล้วเจ้าสากยะมีนามว่ามหานามะเมียจริงกามทุนสารไว้ว่าพันเตข้าแด่พระเจ้าก่ออันว่าอุบาสกชื่อว่ามีศีลโดยเหตุนากี่ประการนั้นเจ้าพระเจ้าตวัดโดกาลามหานามะโดยเหตุที่ปุงกาลาผู้เป็นอุบาสกเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักของต้านปฏิบัติผิดในกามกล่าวกรรมจุลายเว้นจากกินยังน้ำมาเมา น้ำเหล้ายาเมาอันเป็นติทาตาติตังแห่งความประมาทประมาทเพียงเท่านี้ปุกละเป็นอุบาสกก็เป็นผู้มีศีลได้แลเจ้าสากยะผู้มีนามว่ามหานามะก็ได้กราบทูลสารว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าปุกละผู้เป็นอุบาสกปฏิบัติเพื่อพโยจนะตนปฏิบัติเพื่อพโยจนะแก่คนอื่นโดยเหตุสี่ประการพระพุทธเจ้าตอบว่าดูกาลามานามะโดยเหตุปุกละผู้เป็นอุบาสกมีตนถึงพร้อมโดยศรัทธา แต่บ่จักงาจวนนาคนนาอื่นถึงพร้อมโดยศรัทธาหนึ่งตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมโดยศีลแต่บ่จักจวนผู้อื่นถึงพร้อมโดยศีลหนึ่ง ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมโดยจาคะบ่จักจวนผู้อื่นมีจาคะหนึ่งตนเองเป็นผู้ใคร่รู้ใคร่หันยังภิกขุแต่บ่ได้จักจวนคนอื่นได้หันภิกขุหนึ่งตนเองเป็นผู้ใคร่ฟังธรรมแต่บ่จักจวนเอาคนอื่นไปฟังหนึ่งตนเองเป็นผู้ที่ตะลงจำเอาไว้แล้วบ่จวนผู้อื่นเพื่อการตะลงธรรมหนึ่งตนเองเป็นผู้เข้าไปพิจารณาอัตตาแห่งธรรมที่ตนได้ฟังแล้วแต่บ่จวนคนอื่นไปในการเข้าไปพิจารณาอัตธรรมหนึ่งตนรู้อัตธรรมรู้ธรรมแล้วปฏิบัติธรรมอันสมควรแก่ธรรมแต่บ่ได้จักจวนเอาคนอื่นอันนาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมโดยเหตุเพียงเท่านี้ก่อนแล มหานามาปุกาลาผู้เป็นอุบาสกชื่อว่าปฏิบัติพร้อมไปโยจนาตนนะแต่บ่ปฏิบัติเพื่อพโยจนาคนอื่นข้าแด่ผู้ใดเจ้าปุกาลาผู้เป็นอุบาสกชื่อว่าปฏิบัติเพื่อพโยจนาตนเองเพื่อพโยจนาของผู้อื่นโดยเหตุสี่ประการดูกาลามหานามาด้วยเหตุปุงกาลาผู้เป็นอุบาสกตนเองเป็นผู้พร้อมโดยศรัทธาและจักจวนคนอื่นพร้อมโดยศรัทธาตนเองผู้ถึงพร้อมโดยศีลจักจวนเนื้อผู้อื่นตรงพร้อมโดยศีลตนเองถึงพร้อมโดยจากะจักจวนผู้อื่นถึงพร้อมโดยจากะตนเองเป็นผู้เปื่อใครหันภิกขุจักจวนผู้อื่นไปในการหันภิกขุตนเองเป็นผู้ใครดับรับฟังธรรมจักจวนคนอื่นเฮอสดับฟังธรรมตนเองตะลงจำธรรมที่ตนได้ฟัง ได้แล้วเจ้าชวนคนอื่นเพื่อการตะลงจำตนเองเป็นผู้เข้าพิจารณาธรรมที่ตนได้ฟังแล้วชวนคนอื่นเข้าไปพิจารณาธรรมที่ตนได้ฟังตนเองเป็นผู้รู้อันตธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจักชวนคนอื่นปฏิบัติธรรมโดยสมควรแก่ธรรมโดยเหตุนาเพียงเต่านี้แลมหานามาปุกลาผู้เป็นอุบาสกชื่อปฏิบัติเป็นพโยจนาตนเองและเพื่อพโยจนาคนอื่นนาเนื้อความในมหา นามสูตรก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้ลำดับแต่นี้จังสำแดงยังจีวกาสูตรสืบไปไปนา ว่าในสมัยยาคามหนึ่งพระพุทธเจ้าได้สติสำราญอยู่ในจีว อากา กัมมาอัมมาภาวนาสวนหมากม่วงของหมอสีวกเขตเมืองลายจากานางกรก็มีในกาลนานหมอสีวกโกลามาบา บาได้เข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ถวายอภิวาทแล้วก็นั่งอยู่ที่กวนแก่ตนก็มีแล้วจึงขามทูลสาถามว่าพันเตข้าแด่พระเจ้าปุกลาผู้ชื่อเป็นอุบาสกด้วยเหตุสี่ประการพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสำแดงตอบมาปัญหาของหมอสีวกงานานเหมือนดังที่ได้เทศนาแก่มหานามาสากายะจุปการในเนื้อความแห่งสีวกสูตรก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้วิสัชนานา ใน กาปฏิวักอันมีมาในอันทางกานิบาตอังคุตรานิกายก็บังคมมาสมเร็จเสด็จ